HIMSANAM วันนี้ปาไปดูไฮไลท์การแข่งขัน Chiangmai School Futsal LeagueU17 ครั้งที่ 1 นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันของ ทีมโต๊ะเล็กขาสั้นนะครับ 8 โรงเรียนที่มาแข่งขันกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสนามแรกนี้ประเดิมแข่งขันไปเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมนะครับ ที่สนามฟุตซอลในสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ ในนัดแรกนี้ปะตันมึงกันนะครับมันมีไฮไลท์นะครับ แต่ในนัดที่ 2 นี่วันนี้เรามีไฮไลท์การแข่งขันใน matchday ที่ 2 นะครับ มาฝากกันก็ถือว่า 4 คู่ยิงกันไป26ประตูนะครับ เรียกว่าบ่ต้องดูชั้นดูเชิงกันแล้วนะครับ สัปดาห์แรกนี่ดูชั้นดูเชิงกันไปแล้วนะครับสัปดาห์แรกเนี่ย4คู่ยิงรวมกันไป 12 ประตู ก็ถือว่าพอหลังจากที่ได้เห็น หน้าค่าตาเห็นฟอร์มกันแล้วนี่พอนัดที่ 2 นี่ก็ใส่กันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าไฮไลท์ของแต่ละคู่เป็นจะได้พ่องครับ ประเดิมเริ่มต้นด้วยคู่แรกครับ เจ้าบ้านนะครับ ในนัดนี้นี่สนาม 2 ยุพราชวิทยาลัยเป็นเจ้าบ้านก็พบกับโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ เกมแรกเนี่ยยุพราชเสมอกับเทพศิรินทร์นะครับ ถือว่าเป็น 2 ทีมเต็งครับเสมอกันไป 1-1 แต่เกมนี้นี่ยุพราชขึ้นนำ 1-0 นะครับ แต่ปรากฏว่า พอขึ้นนำปุ๊บนี่มีช็อกเล็กๆครับ จังหวะที่จะทำเกมรุกนั้นโดนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนั้น ยิงตีไข่แตกนะครับ เสมอกันเป็น 1-1 ก็ถือว่าเป็นประตูแรกของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนะครับที่ได้จากรายการนี้ เพราะว่านัดแรกนั้นการกวิละไป 0-5 พอตีเสมอ 1-1 นี้ยุพราชอยู่มาได้แล้วครับ ขึ้นเกมทางซ้ายมาแล้วนะครับสเกตดูนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของพงศพัฒน์บรรลือครับ ยิงเหมือนฉีดยาแล้วก็ติดโชคนิดๆเพราะว่าไปแฉลบตัวนักเตะของโรงเรียนในสังกัดเทศบาล แล้วก็ เจ้าตัวก็มาซัดประตูที่ 3 นะครับปาทีมนำเป็น 3-1 แล้วก็ก้อนปิดครึ่งแรกนะครับกัปตันทีมของยุพราชวิทยาลัย นั่นก็คือทางด้านของภูริเดชตันแก้วนั่นก็มาทำให้ทีมนำในครึ่งแรก 4-1 แล้วก็เข้าสู่ครึ่งหลัง ยุพราชวิทยาลัยได้หำ2ประตูครับเนี่ยจังหวะผิดพลาดของโรงเรียนสกัดเทศบาลครับกำลังจะทำเกมรุกขึ้นมาแล้วก็โดนตัดบอลได้หนีไปเป็น 5-1 และ 6-1 ก็คล้ายๆกันเลยครับจังหวะที่กำลังจะดันเกมของโรงเรียนในสังกัดเทศบาล ก็ทำให้ยุพราชวิทยาลัยนั้น เล่นนัดที่ 2 เก็บชัยชนะนัดแรกของการแข่งขันรายการนี้ได้ครับ คงต้องติดตามฟอร์มของยุพราชวิทยาลัยครับหนึ่งในทีมเต็งแชมป์ครับว่าหลังจากที่ ติดเครื่องแล้วเนี่ยจะเดินเครื่องต่อเนื่องเลยก่อนนะครับกับโปรแกรมที่เหลือ ส่วนทางด้านของเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วย เพราะว่าเป็นทีมที่ต้องแบกอายุนะครับเพราะว่านักเรียนในสังกัดเทศบาลส่วนใหญ่ก็อายุประมาณ 15 แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์เพื่อการต่อยอดนะครับเพราะว่าฝ่ายฟุตซอลจังหวัดเชียงใหม่เองนั้น อยากจะใช้ทัวร์นาเมนต์นี้ในการที่จะคัดเลือกนักกีฬาเยาวชนนะครับของจังหวัดในการที่จะเอาไปต่อยอดสร้างเป็นนักกีฬาของจังหวัดในระดับเยาวชน แล้วก็อาจจะก้าวเข้าสู่การเป็นนักฟุตซอลของจังหวัดในระดับประชาชนตัวเองนะครับเอาละครับนี่ไปดูใน คู่ที่ 2 กันต่อเลยนะครับหลังจากที่คู่แรกก็มันขนาดนี้แล้วครับคู่ที่ 2 นี้ซ้ำมันกว่านี้ครับโดยเฉพาะคู่ที่ 2 นั้นเป็นการพบกันของ 2 ทีมที่ชนะมาในเกมแรกครับนวมินทราชูทิศพายัพพบกับโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยนวมินทร์นั้นชนะทางด้านของสาธิตมาในเกมแรกครับ 3-0 ในขณะที่มงฟอร์ตนั้นเอาชนะราชประชานุเคราะห์ 60 ไป 2-0 นะครับมาดูกันครับว่าเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่พลิกไปพลิกมาจริงๆครับเริ่มต้นนั้นนวมินทร์เริ่มต้นได้ดีครับเพราะว่าออกนำ 1-0 นะครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นจังหวะที่ยิงซ้ำเข้าไปครับแล้วก็ปรากฏว่าครึ่งหลังครับหนีไปเป็น2-0นะครับ ตอนนั้นหลายๆคนเกจิข้างสนามบอกชิวนะครับนวมินทร์เข้าป้ายแน่นอนแต่ปรากฏว่ามงฟอร์ตครับ ไปกินยาดีมาจากไหนบ่ฮู้ครับเริ่มต้นเลยนะครับไล่มาเป็น1-2ครับ แล้วก็พอหลังจาก 1-2 นั้นก็นวมินทร์ก็ยังหนีไปอยู่นะครับเป็น 3-1 นะครับ นะก็อย่างที่บอกครับนี่โหหนี 3-1 ครึ่งหลังนี่อย่างใดก็คิดว่านวมินทร์เข้าป้ายแน่แต่มงฟอร์ตครับอย่างที่บอก กินดีหมีมาหรือเปล่านะครับในครึ่งหลัง ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆครับจาก 3-1 ก็มาเป็น 3-2 นะครับแล้วก็มาไล่ตีเสมอเป็น3-3นะครับ คนที่ซัดแฮตทริกนั่นก็คือธนชัยตนกุลนะครับเป็น 3-3 แล้วหนีไปเป็น 4-3 ครับโอ้โหตอนนั้นนี่เรียกว่าช็อกกันทั้งสนามแล้วครับโดยเฉพาะทางฝั่งของนวมินทร์ครับหนีไป 4-3 หนีไป 4-3 แล้วยังมาปอยิงประตูที่ 5 ได้แหมครับ ไปเป็น 5-3 เลยนะครับในจังหวะที่เรียกได้ว่านวมินทร์กำลังมึนเนี่ยนะครับแต่นวมินทร์ก็ไม่ยอมครับค่อยๆไล่มาแหมเป็น4-5ครับจังหวะนั้นนี่โอ้โหเกมสนุกเบียดกันแบบชนิดเรียกว่าแฟนบอลถึงสองฝั่งนี่เฮกันแล้วก็ปรากฏว่ามาดูทีเด็ดของมงฟอร์ตครับจังหวะขว้างไกลประตูของมงฟอร์ตแล้วเป็นทางด้านของหมายเลข29ตวัดบอลเข้าไปเป็นประตูที่ทำให้มงฟอร์ตเอาชนะทางด้านของนวมินทราชูทิศพายัพเจียงใหม่ไป6-4โอ้โหต้องบอกสนุกม่วนตื่นเต้นนะครับรวมอยู่ในเกมนี้ทั้งหมดครับก็ทำให้ ทางด้านของมงฟอร์ตวิทยาลัยนั้นขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเพราะว่า ชนะ2เกมติดนะครับมาอันนี้คือเกมที่2แล้วนะครับมาดูเกมที่3ครับเกมที่3นี่ก็มีประตูเกิดขึ้น ก็บ่น้อยเหมือนกันครับ7ประตูด้วยกันครับโดยเกมนี้เป็นการพบกันของโรงเรียนกาวิละวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเกมแรกก็ถล่มเอาชนะโรงเรียนในสังกัดเทศบาลไป 5-0 ในขณะที่ทางด้านของ ทีมเทพศิรินทร์เจียงใหม่ก็ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในทีมเต็งแชมป์เหมือนกันนะครับก็นัดแรกนั้นเสมอกับวัดยุพราชไป 1-1 เริ่มต้นนี่เป็นกาวิละครับที่ขึ้นนำก่อนเลยนะครับ 1-0 นะครับในจังหวะที่ปาบอลเข้ามาของหมายเลข 7 แล้วก็มีเพื่อนเข้ามา tap in แต่หลังจากนั้นครับเทพศิรินทร์ก็ตามตีเสมอได้อย่างทันควันเหมือนกันครับไล่มาเป็น 1-1 ครับจากวรานนท์มั่งคั่งสง่านะครับ แล้วก็มาได้ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษหนีไปเป็น 2-1 ครับสำหรับเทพศิรินทร์ขึ้นนำห้องนะครับ เรียกว่าแหมยิงยัดไส้ไปเลยนะครับหมดสิทธิ์เลยนะครับผู้รักษาประตูแต่ปรากฏว่ากาวิล่าก็ไปยอมครับไล่มาเป็น 2-2 นะครับในจังหวะพิงของหมายเลข 4 แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับแต่เป็นความผิดพลาดของกองหลังของกาวิล่าครับทำให้เทพศิรินทร์ได้หนีไปเป็น 3-2 นะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามาโดน 4-2 เข้าไปแหมนะครับจากจังหวะสกัดของผู้รักษาประตู นะครับเข้าประตูไปเรียบร้อยเลยโอ้โหแล้วก็มายิงฟรีคิกนอกกรอบแหม1ประตูยิงแหงแต่ครับ หมายเลข 7 นะครับก็คือพาคินพาคังนะครับอภาวังนะครับปาฮือกาวิละนั้น ไม่ใช่สินะครับปาฮือเทพศิรินทร์ครับ เอาชนะทางด้านของกาวิละไป5-2 ก็ถือว่าเป็นฟอร์มของทีมที่อยู่ในพื้นที่ที่ว่ากันว่าลุ้นแชมป์ ทีนี้มาดูไฮไลท์คู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พบกับราชประชานุเคราะห์60เชียงใหม่เกมจบด้วยการเสมอกันไป 1-1 ครับถือว่า เป็นเกมที่ดีคนละกึ่งนะครับเพราะว่าเริ่มต้นในกึ่งแรกนี้หรือว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางด้านสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับขึ้นนำก่อนแต่พิษโพธายิงไปและคนสกิดบอลเข้าไปนั่นเป็นสรวีท่วงทีนะครับแล้วก็ปรากฏว่าในครึ่งหลังครับราชประชานุเคราะห์60เชียงใหม่ก็มาตามตีเสมอได้ครับจากหมายเลข8วีรพัฒน์แซ่สุนะครับก็เลยทำให้เกมคู่นี้จบลงไปด้วยกันแบ่งแต้ม 1-1 ครับเป็นเกมเดียวที่เสมอในการแข่งขัน matchday ที่2นะครับก็มาติดตามกันครับว่าใน matchday ที่3ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์60เชียงใหม่เป็นเจ้าบ้านนะครับก็คงต้องดูแล้วครับว่าโปรแกรมนัดที่3เนี่ยน่าสนใจก็คืออยู่ตรงที่ว่ามงฟอร์ตวิทยาลัยจะยังคงครองตำแหน่งจ่าฝูงชนะเป็นนัดที่3ติดต่อกันได้ก่อหรือว่าจะมีทีมไหนเบียดขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญกลุ่มที่ยังไม่ชนะทีมไหนเลยครับบอกว่าจะเป็นสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ราชประชานุเคราะห์60ซึ่งนัดนี้ได้เป็นเจ้าบ้านตัวเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงใหม่จะมี ทีมไหนที่เก็บ3แต้มแรกได้ อย่างไรมาติดตามไฮไลท์ของการแข่งขัน Chiangmai School Futsal LeagueU17 ครั้งที่1 matchday ที่3กันได้นะครับใน ช่วงกลางสัปดาห์หน้าแล้วก็ ปลายสัปดาห์หน้าเนี่ยต่อกันด้วย matchday ที่ 4 เลยนะครับซึ่งก็จะเป็นโปรแกรมที่นวมินทร์เป็นเจ้าบ้านครับ วันนี้HIMSANAMลาไปก่อนปะกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ